มังคุดคัดเสียบไม้ คือความฝันเล็กๆของสองคนที่เริ่มจากศูนย์ พี่ต้น ถ้าวันหนึ่งเราขายได้เยอะๆ ฉันจะทำแบรนด์มังคุดคัดเป็นของตัวเองนะ ต้นรีบตอบแก้ว อยากทำอะไรก็ทำเลยแก้ว และผมก็จะอยู่ข้างๆคุณไม่ไปไหนเด็ดขาด แก้วรีบตอบกลับ ขอบคุณนะต้นที่อยู่ข้างแก้วเสมอ และทั้งสองก็วางแผนอนาคตด้วยกัน แล้วจู่ๆวันหนึ่ง เธอก็ไม่ลุกขึ้นมาเสียบมังคุดคัด และเธอก็ไม่ทำอีกเลย ต้นเสียบมังคุดคัดไม่ทันรีบวางแก้ว แก้วช่วยหยิบไม้เสียบให้ต้นหน่อยสิ แก้วหันมาตอบ ต้นก็หยิบเองสิ ฉันต้องไปคาเฟ่กับเพื่อน เดี๋ยวไม่ทันนัด ต้นก็รีบพูดกับแก้วต่อ ต้องรีบขนาดนั้นเลยเหรอแก้ว แล้วอีกอย่างนี่มันร้านของเรานะ แก้วช่วยต้นก่อนแล้วค่อยไปได้ไหม แก้วรีบตอบกลับทันที ก็บอกแล้วไงว่าแก้วไม่ว่าง ก่อนหน้านี้แก้วไปเที่ยวไหนต้นก็ทำเองได้ แล้ววันนี้ต้นจะมาบอกว่าตัวเองทำไม่ได้งั้นเหรอ ต้นก็ยังพูดกับแก้วต่อ ต้นทำได้ แต่ว่าต้นเนี่ยอยากจะให้แก้วอยู่ข้างๆต้นไง แก้วรีบปฏิเสธ ก็แก้วบอกแล้วไงว่าแก้วไม่ว่าง ต้นฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอ พอแก้วพูดตัดบทแบบนั้นต้นก็ไม่พูดต่อ แล้ววันหนึ่ง โพสต์เดียวจากเธอก็เปลี่ยนคำว่าอนาคตไปตลอดกาล พอต้นเห็นโพสต์ของแก้วตกใจรีบพูดกับน้ำ น้ำเธอเห็นหรือยังว่าแก้วเขาโพสต์แต่งงานน่ะ น้ำรีบตอบกลับ ฉันเห็นแล้วต้น ฉันเลยรีบมา และแก้วเขาก็กำลังจะแต่งงานจริงๆ พอต้นได้ยินแบบนั้นใจสลายและพูดต่อ แต่แก้วไม่ได้บอกต้นเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะน้ำ น้ำรู้หรือเปล่า น้ำรีบตอบกลับ น้ำก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะหรอกต้น รู้แค่ว่าแก้วเขาจะแต่งงานจริงๆ พอต้นได้ยินแก้วยืนยันถึงกับอึ้งแล้วพูดไม่ออก แล้วแก้วก็นัดต้นกับน้ำมาที่คาเฟ่ แก้วไม่พูดอะไรเยอะได้แต่ยื่นการ์ดแต่งงานให้ต้น พอต้นเห็นแบบนั้นก็ถามกลับ แก้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น แก้วจะแต่งงานกับใครทำไมไม่บอกต้นสักคำ แก้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถึงแก้วจะบอกไปมันก็ไม่มีประโยชน์ และก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้อีกแล้วต้น เพราะว่าแก้วเลือกแล้ว พอน้ำได้ยินแบบนั้นรีบสวนกลับ แก้วเอาจริงๆนะ เธอใจร้ายกับต้นเกินไปหรือเปล่า เมื่อวันก่อนฉันเห็นพวกเธอยังรักกันดีอยู่เลย แต่มาวันนี้เธอจะบอกว่าแต่งงานกับคนอื่นงั้นหรอ แก้วตอบน้ำทันที ใช่ บางครั้งผู้หญิงอย่างเราๆอ่ะก็ต้องเลือกคนที่ดีกว่า รวยกว่า และทำให้เราอ่ะมีอนาคตที่ดีกว่าไม่ใช่หรอ พอพูดจบแก้วก็เดินออกไปอย่างไม่เหลือเยื่อใย วันต่อมาแก้วก็จัดงานใหญ่โตในโรงแรม และต้นกับน้ำก็มาพร้อมกับการ์ดเชิญ แก้วนี่คืองานแต่งที่เราใฝ่ฝันไว้ไม่ใช่หรอ แต่ทำไมเจ้าบ่าวคนนั้นไม่เป็นต้นล่ะ พอแก้วเห็นต้นเมาและพูดเพ้อเจ้อต้นอย่าทำให้ทุกอย่าง